บรรยากาศบ้านนาบ้านสวนเนาะ โอ้ต้นไม้เยอะเพื่อนข้างๆทางริมทุ่งนาเนาะ เป็นบ้านสวนใกล้ทุ่งนาเนาะเสียงนกเสียงดังมากเลย นี่ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลยตรงนี้ อันนี้ก็ปลูกกล้วยเพื่อนเป็นสวนกล้วย ทางเข้าบ้าน ปลูกหญ้าเนาะไว้ให้วัวเพื่อนชาวนา ที่นี่เป็นชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ อันนี้เป็นหญ้าด้วยไม่ใช่ข้าวฝั่งนี้เนาะเมื่อกี้เป็นข้าวอันนี้เป็นข้าวเป็นนาเนาะ เป็นนาแต่ปลูกหญ้าเพื่อนไม่ใช่ปลูกข้าวตรงนี้ แต่ไว้ให้วัวเนาะ มองไปข้างในก็จะเป็นกล้วยส่วนใหญ่ก็เป็นสวนกล้วยเยอะมากเลย โอ้ลมพัดเย็นๆเพื่อนช่วงกลางวัน ช่วงฤดูฝนนี่เขียวไปหมดเลย สวยเนาะ เป็นทางเข้าบ้านเพื่อน ของชาวบ้านเนาะที่นี่เนาะ พิกัดตรงนี้เป็นเขตของบ้านอามง ตำบลท่าสว่าง จังหวัดสุรินทร์เนาะ โอ้ยเพื่อนน่าอยู่มากหมู่บ้านนี้ มีทางเข้ามาถึงอยู่ลึกจากถนนใหญ่มาเนาะ นี่ตัวนี้ มันลงไปไหน อันนี้เป็นทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ถนนสายหลักเพื่อนเป็นถนนลึกลงมาจากถนนใหญ่เนาะ ทางระหว่างหมู่บ้านเป็นทางลาดยางเล็กๆเนาะ นี่ ถ้าตรงไปทางทิศตะวันตกมันจะไปทางบ้าน อีกหลายหมู่บ้านเนาะ นี่ลัดไปทาง บุรีรัมย์ได้ทางอำเภอกระสังได้นี่เส้นนี้ ไปได้ทุกทางเนาะสุรินทร์ก็อยู่ติดกับ บุรีรัมย์เพื่อนติดกับอำเภอ กระสังเนาะตรงนี้ นี่เป็นอำเภอเมืองสุรินทร์นั่นเพื่อนเป็นเขตของตำบลท่าสว่างเนาะ นี่เป็นทางลัดไปตรงนี้ไปได้ พิกัดบ้านอามองตำบลท่าสว่าง โอ้หนูมองไปเห็นรถไถนาเพื่อนกำลังขนหญ้ามาให้วัวเนาะกำลังพูดถึงเรื่องเลี้ยงวัวก็นี่รถขนหญ้ามาแล้ว ชาวบ้านก็จะมีสวนอยู่ตามทุ่งนาอยู่ใกล้ทุ่งนา อันนี้ก็ใช้เครื่องตัดหญ้า ตัดมาให้กินเลย ช่วงนี้เป็นช่วงว่างพอดี ข้าวก็ใกล้จะออกรวงแล้วชาวบ้านก็ไปตัดหญ้าตามคันนาบ้างตามสวนที่อยู่กลางทุ่งนาบ้างเนาะริมทางบ้าง อันนี้ปลูกหญ้าไว้โดยเฉพาะเลยนี่ตรงนี้ หมู่บ้านที่น่าอยู่มากเลยเพื่อนนะ อ๋อไปเลยครับ เรามายืนขวางทางเขา <laughs> ทางเข้าบ้านตรงนี้ โอ้ เห็นต้นไม้เขียวๆก็เลยอยากยืน มองอยู่ตรงนี้นิดนึง <laughs> หมู่บ้านในชนบทเนาะ ของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน น่ามาเที่ยวชมมาก เก็บบรรยากาศนิดนึงก่อนกลับบ้าน เผื่อเพื่อนๆอยากมาเที่ยวชมแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรา ทางก็สะดวกสบายมากเลย พิกัดบ้านอามองตำบลท่าสว่างเด้อเพื่อน อยู่ทางทิศเหนือของตัวเมืองสุรินทร์เรามาทางเส้นเกาะลอยเมืองลิงเนาะ ถนนเกาะลอยเมืองลิงข้ามทางรถไฟมาทางทิศเหนือ10 กว่ากิโลเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็ นั่งรถสองแถวมาช่วง จะมีช่วงเช้าไปหาเที่ยงแค่นั้นเลยเนาะ ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ มาก็ได้จักรยานก็ได้เพื่อนโอ้ช่วงหน้าฝนนี่ฟ้าครึ้มๆไม่แดดไม่ร้อนเลย อากาศดีมากช่วงเช้าเนาะนี่อันนี้ก็ขนาดเป็นช่วงกลางวันแล้วนี่ร้อนแล้ว ปกติจะร้อนแล้วแต่ว่าวันนี้แดดไม่ออกเพื่อนอากาศดีมากเลย เราเลยเก็บบรรยากาศได้นานนิดนึงเพราะว่าแดดไม่ออกเนาะ เดี๋ยวขยะ บรรยากาศบ้านนาบ้านสวน นำมาฝากเพื่อ FC ตอนช่วงเช้าๆสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ บรรยากาศบ้านนาบ้านสวน นำมาฝากเพื่อ FC ตอนช่วงเช้าๆสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ